มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อนุมัติแล้วช่วยค่าน้ำค่าไฟ จนถึงกันยายน 64 ใครมีสิทธิ์บ้างเช็คเลยค่ะ นางสาว รัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ มีมติอนุมัติขยายระยะเวลา มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและก็ค่าน้ำประปา ให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกไปอีก 1 ปี เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ไปจนถึงเดือนกันยายน 2564 นะคะ โดยมีกลุ่มเป้าหมายก็คือ ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ 13.9 ล้านคน คิดเป็นครัวเรือนประมาณ 8 ล้านคนต่อครัวเรือนนะคะ ซึ่ง 1 ครัวเรือนสามารถใช้ได้เพียง 1 สิทธิ์เท่านั้น เพราะว่ามาตรการเดิมจะสิ้นสุดลงในเดือนกันยายนนี้ค่ะ สำหรับค่าไฟฟ้านะคะ กรณีใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 50 หน่วย ต่อเดือน ติดต่อกันเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ จะให้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรี ตามมาตรการปัจจุบัน แต่กรณีที่ใช้ไฟฟ้าเกิน 50 หน่วยต่อเดือนนะคะ ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้สิทธิ์ตามมาตรการนี้ในวงเงิน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะ หากว่าใช้เกินวงเงินที่กำหนด ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องเป็นผู้จ่ายค่าไฟฟ้าเองทั้งหมด ส่วนค่าน้ำประปานะคะ ให้ใช้น้ำประปาในวงเงิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ หากว่าใช้เกินวงเงิน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องเป็นผู้จ่ายค่าน้ำประปาเองทั้งหมดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ